สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทาง Channel Thep เก้าหนึ่ง Tech Lifestyle นะครับ Channel ที่มาคุยเรื่องของ iPhone ผลิตภัณฑ์ของ Apple อุปกรณ์เสริมการกินการท่องเที่ยวและการ ช้อปปิ้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอน การใช้โหมด Cinematic หรือโหมดภาพยนตร์นะครับ เพื่อใช้อย่างไรให้มีความเป็น Professional มากขึ้นนะครับ โหมด Cinematic เนี้ยหรือโหมดภาพยนตร์นะครับ มาใน iPhone 13 ทุกรุ่นนะครับ รวมถึงทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ คุณจะรู้สึกเหมือนว่าถ่ายภาพยนตร์เหมือนกับ เอ่อ จอในภาพยนตร์ที่เรานั่งดูกันครับ อย่างเช่น ตอนนี้นะครับ หน้าผมชัดอยู่นะครับ ข้างหลังเบลอนะครับ คราวนี้ ข้างหลังชัดนะครับ ข้างหน้าเบลอ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าต้องปรับทำอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใช้โหมดภาพยนตร์หรือโหมด Cinematic นะครับ ใช้อย่างไรให้รู้สึกเหมือนเป็นโปรนะครับ ใช้ความสามารถมันได้มากขึ้นนะครับ เริ่มด้วยการที่เปิดโหมดกล้องก่อนนะครับ แล้วเลื่อนมาที่โหมดภาพยนตร์ นะครับ ในโหมดภาพยนตร์นี้มันจะมีให้เลื่อนนะครับ เพื่อนต้องการถ่ายเป็นแบบมุมกว้างนะครับ เป็นเลนส์ wide เนี่ยนะครับ ก็เป็นคูณหนึ่งนะครับ แต่ถ้าการต้องการเจาะแบบเนี่ยก็กดไปที่คูณสามนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วเลือกมาที่ สามเหลี่ยมหรือเอ่อลูกศรด้านบนนะครับ คราวนี้เพื่อนจะเห็นว่า จะมี การให้ปรับสามตัวนะครับ อย่างเช่นปรับค่า F นะครับ ตรงนี้การปรับค่า F นะครับ เบลอมากเบลอน้อยนะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อปรับค่า F ตามความพอใจแล้วนะครับ เราก็มาเลือก แสงนะครับ ให้มันสว่างมากสว่างน้อยนะครับ ตอนนี้เราอยากได้แบบมืดๆนะครับ ถึงแม้จะได้สว่าง โอเค อยากได้มืดๆนะครับ เพื่อที่ให้อารมณ์ของการถ่ายวิดีโอครั้งนี้ เอ่อออกมาเหมือนอยู่ใน ผับนะครับ หรืออยู่ในห้องมืดๆนะครับ เราก็มาเลือกเมื่อปรับค่าความสว่างตามความพอใจนะครับ ก็มาปรับที่ค่า flash นะครับ เราสามารถให้เป็นอัตโนมัติ หรือว่า ปิด และเปิดนะครับ ตรงนี้ผมต้องการให้มันเป็นแบบมีไฟส่องนะครับ แล้วก็เป็นแบบอยู่ในอารมณ์มืดๆ เห็นไหมครับ นี่นะครับ คราวนี้ถ้า ยังไม่ค่อยพอใจเรื่องของการปรับความเบลอก็สามารถยัง ปรับได้ตามความ ต้องการนะครับ เพราะว่าหูน้องแมวนี่มันละลายเกินไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เมื่อปรับตามความพอใจแล้วก็ เริ่มถ่ายกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวน้องแมวจะยัง ชัดอยู่ตลอดนะครับ ทีนี้เราไม่อยากให้น้องแมวชัดแล้วก็ สามารถเลือกมาที่ ชิ้นอื่นครับ นี่นะครับ อ่า โอเค นะครับ เออ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะไม่สามารถปรับอะไรแล้วนะครับ ถ้าคุณเริ่มถ่ายแล้ว ฉะนั้นถึงต้องมีการปรับ เอ่อ ตามความต้องการก่อนที่เราจะเริ่มถ่ายวิดีโอหรือคลิปนะครับ
อย่างไรก็ดีนะครับ คุณยังสามารถเข้าไปแก้ไขตัวคลิปในเรื่องของความเบลอแสงสีได้อยู่นะครับ แต่เรื่องการซูมไม่ได้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาลองโหมดภาพยนตร์นะครับ เราก็อยากได้วิวแบบว่า เออ สมมุติว่าเรามาเที่ยวกลางคืนนะครับ ก็จะได้เห็นว่า ไอ้โหมดภาพยนตร์เนี่ย จะให้ความสวยของภาพขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายจาก ไอโฟน ล้วนๆนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณลำคลองที่มีชื่อเสียงของเมืองฮัมบวร์กนะครับ ฮัมบวร์กนี่เป็นเมืองที่มีคลองเยอะมากนะครับ ตรงนี้เป็น เอ่อ จุดที่ว่าเรียกว่า เอ่อ Hafen City นะครับ หรือเมืองของท่าเรือนะครับ ฮัมบวร์กมี เอ่อ อาคารสวยงามนะครับ รวมถึง รวมถึงโบสถ์หลายๆโบสถ์นะครับ ที่มีความสวยงามนะครับ อาคาร ในจุดนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ ที่เก็บ เรียกว่าสินค้านะครับ เพราะว่าต้องเอาเรือมาลงนะครับ เป็นท่าเรือเป็นอาคารนะครับ ในโหมด เอ่อ ภาพยนตร์เนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีการซูมนะครับ
อันนี้เป็นการทดลองถ่ายเอ่อ portrait นะครับ แบบไม่ใช้แฟลชช่วยนะครับ อันนี้เป็นใช้แฟลชช่วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แฟลชครับ ก็ใช้ความสว่างจากบริเวณแสงรอบๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ